ถ้าใครทำนะฮะจะพบความเปลี่ยนแปลง กับผู้คนรอบข้างคุณอย่างมาก ถ้าคุณฝึกทำอันนี้เยอะๆ คนจะชอบคุณมากครับ นั่นก็คือปล่อยให้คนอื่นเขาพูดเรื่องเขาเยอะๆนั่นเอง เวลามนุษย์เราได้พูดเรื่องตัวเองเยอะๆนะฮะ ได้เล่าเรื่องตัวเองเนี่ยนะครับ เรา เหมือนกับ หลั่งสารโดพามีนนะ feel ประมาณนั้นนะฮะ เหมือนเวลาเราแบบกินของอร่อย เหมือนเวลาเราแบบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้เลยนะ แบบนั้นเลยนะฮะ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
มุ่งสู่ความสำเร็จของปีนี้ไปกับ Life by Design คอร์สที่จะพาคุณไปพิชิตเป้าหมาย และวางแผนชีวิตที่สมดุลไปกับผม รวิศ หาญอุตสาหะ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ แล้ววันนี้สวัสดีทุกท่านจากดูไบนะฮะวันนี้มาผมมาทำงานที่ดูไบครับก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้มีโอกาส ใช้เวลาอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นเมืองที่แบบอลังการนะ <laughs> แบบว่าได้เห็นเลยว่าเออเวลามีเงินนี่มันก็ทำโอ้โหเนรมิตอะไรมหัศจรรย์มากๆขึ้นมาได้นะฮะจากที่ที่เป็นทะเลทรายอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คือผมอะมาลงเครื่องที่นี่บ่อยนะฮะแต่ว่าไม่เคยออกมาในเมืองเลยนะฮะนี่เป็นครั้งแรก หลายท่านที่ที่ที่ก็เคยบอกว่าเออถ้าเกิดว่าไหนๆมาลงเครื่องที่นี่แล้วอะก็ควรจะต้องลองแวะเที่ยวสักหน่อยนึงนะครับหรือว่าสำหรับท่านที่จะบินมาทางโซนนี้ด้วยด้วยสายการบิน Emirates เนี่ยนะฮะ เพราะว่ามันมันก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดีนะครับแล้วก็มีมีอะไรที่แบบ ที่แบบโหแบบอลังการนะฮะเยอะๆนะฮะแล้วก็มานั่งคิดคิดดูเออการสร้างเมืองขึ้นมาเฉยๆจาก จากไม่มีอะไรเลยเป็นทะเลทรายเมื่อไม่กี่สิบปีที่แล้วเนี่ยเป็นแบบนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะครับ เอาล่ะมาเข้าเรื่องของเราในวันนี้ดีกว่านะฮะ ผมไปเจอบทความหนึ่งนะครับ ใน Medium นะฮะ ซึ่งเป็นบทความที่เขียนโดยคุณวิเวกนัชกานะฮะชื่อว่า ten psychological hacks you must know to control any situation มาเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนนะครับคือเราอะได้ยินคำนี้บ่อยว่า เราไม่สามารถควบคุมทุกอย่างบนโลกได้เพราะฉะนั้นเราควรจะควบคุมเราควรจะใช้เวลากับสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นนะครับซึ่งมันก็ตรงกับ คำพูดของนักปราชญ์ท่านหนึ่งนะฮะ Epictetus บอกว่า the more you seek to control external events the less control you have on your own life คือถ้าเกิดคุณพยายามไปควบคุมไอ้สิ่งที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณเนี่ยคุณก็จะควบคุมตัวเองได้น้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมามาพูดเรื่องนี้ว่าอะไรจริงๆกันแน่ที่เราสามารถควบคุมได้นะครับแล้วเรามีเทคนิคอะไรไหมที่ทำให้เราจัดการเรื่องพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับเราจะคิดว่าเราไม่สามารถควบคุมคนอื่นที่เข้ามาเจอเราได้สักทีเดียวแต่จริงๆมันมีเทคนิคเหมือนกันว่าเราจะสามารถทำให้สถานการณ์เนี่ยมันเป็นใจกับเราได้ยังไงมากขึ้นนะครับนี่คือเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ นี่คือ วิธีการในเชิงจิตวิทยาที่เราสามารถนำไปใช้ได้ทุกวันแล้วสามารถควบคุมสิ่งที่เราอยากควบคุมได้ดีขึ้นนะครับ อันที่หนึ่ง the pause การ เว้นจังหวะนะครับ เวลาเราถามคำถามอะไรคนเนี่ยนะฮะเรารู้สึกว่าเรายังไม่ค่อยพอใจกับคำตอบ อย่าเพิ่งไปขัดนะครับ ให้หยุดนิดนึง เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ฝึกมาให้เตรียมคำตอบอย่างเป็นเรียกว่ามีเหตุมีผลแบบสมบูรณ์ แต่มันจะเป็นแบบ half bake อะคือคืออบมาครึ่งเดียว half bake มันสำนวนนะก็คือยังไม่เสร็จอะ แต่ว่าถ้าเกิดเราให้เวลาเขาอีกนิดนึงคนส่วนใหญ่จะสามารถที่จะตอบคำถามนั้นได้ดีขึ้นนะครับ แล้วมันมันดียังไง คือบางทีเนี่ยเวลาเรารีบไปขัดมากเกินไปเนี่ย คนคนนั้นเขาก็จะพาบางทีมันมันมันจะออกจากวัตถุประสงค์เดิมไป นะครับ การใช้จังหวะ หยุดเพื่อให้คนคิดและจะตอบเราเนี่ยนะฮะเป็นเทคนิคที่ คนที่พูด บนเวทีเก่งๆอ่ะ public speaker เก่งๆ จะใช้บ่อยมากนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้หรือเดี่ยวไมโครโฟนอย่างเงี้ยนะฮะก็จะใช้เทคนิคนี้บ่อยมาก แต่จริงๆเทคนิคนี้ใช้เยอะที่สุดในการเจรจาการเงียบหรือจังหวะการเว้นวรรคเนี่ยนะครับมันเป็น นอกจากจะให้อีกฝั่งหนึ่งคิดแล้วเนี่ยมันเป็นการบอกสัญญาณบางอย่างด้วย นะฮะเพราะฉะนั้นลองฝึกการเว้นวรรคคือเวลามีใครพูดกับเราอะยังไม่ต้องตอบนะฮะบางทีมีการใช้ใช้การการ pause นี่บ้างก็จะดีนะครับ ข้อต่อไปนะครับคือ offer กับ opportunity ข้อนี้คือว่าอย่างนี้ครับ เวลาเราจะไปขออะไรจากคนที่เราไม่รู้จักนะฮะหรือว่าไม่สนิทหรือว่าอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ หรือจริง ๆ บางคนแม้แต่กระทั่งสนิทก็ตามนะฮะ ก็ใช้อันนี้ได้เหมือนกัน ก็คือว่าอย่าไปขอเขาเฉยๆอย่าแบบพี่ครับผมขออันนี้หน่อย บอกเขาว่า เขาจะได้อะไรบ้างก่อนนะฮะโอกาสตรงนี้มันอยู่ที่ไหน แล้วค่อยพูดว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง นะครับหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยนะครับมีคุณค่านะหลายครั้งเนี่ยมันคือการส่งต่อโอกาสให้คนหนึ่ง ในขณะที่เราอาจจะได้ของบางสิ่งบางอย่างมาเป็นของตอบแทน แต่การขอของเลยเฉยๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันมันดูไม่คนไม่ชอบอะนะฮะโดยเฉพาะกับคนที่ไม่รู้จักกัน นะครับ อันที่สามนะครับ ถ้าคุณอยากจะควบคุมอารมณ์สุขภาพจิตของคุณได้ดี หรือแม้แต่กระทั่ง ท่าทางอาการของคุณได้ดีขึ้นเนี่ย ลดความคาดหวังกับโลกลง นะฮะ คือ ยิ่งเราพยายามจะไปจัดการเรื่องอะไรข้างนอกหมายถึงว่าพยายามจะควบคุมเรื่องข้างนอกที่เราควบคุมไม่ได้เช่นรถติดคนนั้นมาสายนะฮะไอ้นี่ทำงานไม่เป็นใจ พวกนี้เนี่ยยิ่งเรา พยายามไปทำเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เราจะอารมณ์เสียแล้วเราก็จะออกอาการ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราลดความคาดหวังของตัวเองลงนะฮะ ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องหวังไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะ คุณจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าผม เริ่มทำแบบนี้มาสักระยะหนึ่งนะฮะผมพบว่าเนี่ยอย่างเวลาเราไปสมมุติว่าเราเดินทางนะอ๋อเดินทางเนี่ยจะเห็นชัดเลยคือไม่ต้องหวังอะไรเยอะนะครับคือไปแบบไม่มีความคาดหวังอะไรแล้วมันสนุกที่สุดเลย เพราะว่าอะไรที่เราเจอเขารู้สึกว่าเออนี่ก็ดีนั่นก็ดีนะครับแต่ถ้าเราไปด้วยความคาดหวังอาหารต้องอร่อยโรงแรมต้องสวย เจอไม่ดีนิดนึงเราเหมือนใจเรามันก็จะตกลงไปนะครับเพราะฉะนั้นลดความคาดหวังจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขกับสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับ ข้อที่สี่เวลาทดสอบว่าคนนี้ควรสมควรเหมาะสมที่เราจะคบหาเป็นเพื่อนคบทำธุรกิจด้วยไหม หรือแม้แต่กระทั่ง อะไรก็แล้วแต่นะคือจะเข้ามาอยู่ในวงของชีวิตเราเนี่ยนะครับเราสามารถทำสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า character test ได้ character test คืออะไรนะครับ character test คืออย่างนี้ครับ มนุษย์เราเนี่ยนะฮะจะวัดกันเนี่ยต้องวัดกันตอนที่เขาปฏิบัติต่อคนที่ไม่มีอะไรจะให้เขา พูดง่ายๆคือเขาปฏิบัติต่อคนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์ให้เขาเนี่ยยังไง นะฮะ คนที่ดีคนที่คุณสมควรจะคบด้วยปฏิบัติต่อคนเหมือนกันหมดไม่ว่าคนนั้นจะมีผลประโยชน์ให้หรือไม่ให้ก็ตามมันถ้าเกิดมองย้อนลงไปลึกอีกขั้นนึงเนี่ยจะพบว่าคนเหล่านี้เนี่ย เชื่อว่าทุกคน ควรจะสมควรได้รับความเคารพในฐานะการเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะฮะแล้วเขาทำโดยการแสดงออกให้เห็นจะมีผลประโยชน์หรือไม่มีผลประโยชน์ก็เราก็ทำเหมือนกัน คนที่คุณจะควรจะหลีกเลี่ยงให้ไกลๆเลยนะฮะก็คือคนที่ทำดีกับเฉพาะคนที่มีผลประโยชน์กับเขาถึงตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนลองหลับตานิดนึงว่าคุณมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ๆตัวหรือเปล่า นะครับ ซึ่งถ้ามีนะฮะรีบเฟดออกดีกว่าเพราะว่า คนพวกนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนหอกข้างแคร่นะ อันตรายนะครับอันตรายผมก็เคยบาดเจ็บมากเลยนะกับการมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ๆตัวนะคือคนที่ทำดีเฉพาะผลประโยชน์นะต้องมีผลประโยชน์ถึงจะทำดีด้วยนะครับเราจริงๆบางทีสังเกตง่ายมากนะครับดูการที่เขา treat รปภ treat พนักงานเสิร์ฟพวกนี้จริงๆก็ดูได้นะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่าคนคนนี้เป็นยังไงซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นการ test ที่ดีสุดผมไม่เคยเห็นใครที่ treat รปภ treat แม่บ้าน treat พนักงานเสิร์ฟไม่ดีแล้วเป็นคนดีในชีวิตนี้ไม่เคยเจอเออไม่เคยเจอจริงๆนะฮะไม่เคยเจอจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะฮะไม่เคยเจอแม้แต่คนเดียวนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า character test เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะฮะแล้วคนที่ปฏิบัติตัวไม่ดีคนทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะ มักจะเป็นพวก narcissist หรือไม่ก็แบบต้องต้องควบคุมเป็นคนที่แบบควบคุมมากๆนะฮะซึ่งซึ่งไม่ดีเลยนะครับ ข้อที่ห้าครับคุณต้องเข้าใจว่า คุณลดความเครียดของคุณด้วยวิธีการแบบไหนในนี้เขาบอกว่าบางคนเนี่ยเชื่อไหมแค่มีหมากฝรั่งนะฮะชีวิตก็ดีขึ้นเยอะมากแล้วนะฮะมันมีงานวิจัยถึงแปดงานนะที่ที่เอาคนมาหลายร้อยคนมาทำเรื่อง test คือ ถูกวิจัยขึ้นต่างที่ต่างอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าเขามา test เรื่องนี้ครับเคี้ยวหมากฝรั่ง นะปรากฏว่าการเคี้ยวหมากฝรั่งเนี่ยทำให้ลดความเครียดแล้วก็ทำให้โฟกัสกับงานตรงหน้าได้ดีขึ้นแก้ปัญหาที่เป็นโจทย์เลขได้ดีขึ้นด้วยนะฮะผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปเคี้ยวหมากฝรั่งแต่กำลังจะบอกว่าเราต้องรู้อะว่าอะไรช่วยลดความเครียดนะครับอืมอันนี้เป็นมันมันมันช่วยได้จริงๆอย่างผมเนี่ย ผมจะมีหลายสถานการณ์เนาะ เอ่อเวลาตื่นเต้นนะฮะบนบนเวทีเนาะเวลาไปพูดบนเวทีตื่นเต้นเครียดอะตื่นไม่รู้อารมณ์รวมอะไรอย่างกลัวด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะฮะผมจะต้องมีของอยู่ในมือนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น clicker แล้วทุกครั้งเนี่ยที่รู้สึกตื่นเต้นปุ๊บเนี่ยผมจะเหมือนเอาแบบเอาสมาธิทั้งหมดมาอยู่ที่อยู่ที่ของที่จับอยู่ในมือนะฮะแล้วมันก็จะทำให้เหมือนแบบเออตั้งสติได้นะครับข้อที่หกครับถ้าคุณอยากเรียนรู้อะไร ให้ ให้ลึกซึ้งนะครับให้คิดว่าคุณจะเรียนเรื่องนี้ไปแล้วไปสอนแล้วลองสอนจริงๆดูแล้วคุณจะเข้าใจเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งมากๆนะครับคำว่าสอนที่นี้อาจจะไม่ได้ต้องแบบ มีนักเรียนมานั่งฟังอย่างนี้ก็ได้นะเราสามารถเขียนเราสามารถอัดคลิปเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่เป็นการถ่ายทอดเรื่องนี้ต่อแล้วคุณจะเข้าใจเรื่องนั้นอย่างลึกซึ้งมากขึ้นนะครับข้อที่เจ็ดอันเนี้ยอันนี้เป็นเรื่องที่เบสิกมากแต่ถ้าใครทำนะจะพบความเปลี่ยนแปลง กับผู้คนรอบข้างคุณอย่างมาก ถ้าคุณฝึกทำอันนี้เยอะๆคนจะชอบคุณมากครับนั่นก็คือปล่อยให้คนอื่นเขาพูดเรื่องเขาเยอะๆนั่นเองเวลามนุษย์เราได้พูดเรื่องตัวเองเยอะๆนะฮะ ได้เล่าเรื่องตัวเองเนี่ยนะครับเรา เหมือนกับ หลั่งสารโดพามีนนะ feel ประมาณนั้นนะฮะเหมือนเวลาเราแบบกินของอร่อยเหมือนเวลาเราแบบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างนี้เลยนะแบบนั้นเลยนะฮะคือการได้พูดถึงตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ชอบมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ในวงสนทนานะครับพยายาม ให้คนอื่นเขาพูดเยอะๆเรื่องตัวเองเราไม่ต้องพูดหรอกเรื่องเราอะนะฮะนอกจากเขาถามนะฮะแล้วเวลาเราพูดเรื่องเราก็จะรู้สึกดีด้วยนะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องตั้งสตินึงว่าเออเราก็ต้องให้คนอื่นเขาพูดนะครับเราก็ต้องพยายามสนับสนุนให้คนอื่นเล่าเรื่องตัวเองเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ข้อที่แปด เช่นกัน ฝึก ท่าทาง body language นะครับผมก็ยังพูดเสมอว่ามันจะมี TED Talk อันหนึ่งนะฮะชื่อ How Body Language Shape Who You Are อยากให้ไปฟังมากคือท่าทางของเราการเดินการนั่ง นะครับมันส่งผลต่อคือมันไม่ใช่ว่าเรามั่นใจแล้วท่าเดินเราจะมั่นใจนะ อ่ามันกลับกันด้วยก็คือถ้าท่าเดินเรามั่นใจหรือท่านั่งเรามั่นใจเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นมาด้วยอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยมันมีงานวิจัยจริงจังเลยนะครับที่ทำเรื่องนี้ ลองไปฟังใน TED ได้ทีนี้ประเด็นก็คือว่า บางทีมันต้องนึกถึงอันนี้คือการมีสติ นะครับเวลานั่งประชุมเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้บอกให้นั่งท่า act นะคือถ้าปกติไม่ต้อง act นะครับแต่ว่ามั่นใจอยู่ใน posture ที่ดีนะครับตัวตรง อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเราทำตัวห่อๆนะฮะ มันแสดงถึงความไม่มั่นใจหวาดกลัวถ้าเราพูดเราก็จะพูดแบบกลัวๆด้วย นะครับมันก็จะออกมาเป็นเสียงที่ไม่มั่นใจคนอื่นเขาก็จับได้นะหมายถึงว่าจับทางได้ว่าเฮ้ยนี่มันไม่มั่นใจนี่นะสิ่งที่เราพูดก็มีน้ำหนักลดลงนะครับ ข้อที่เก้าคือ เวลาจะจะให้ใครทำอะไรอ่ะต้องให้เขามี control ในเรื่องที่เขาทำเสมอให้เขามีการควบคุมบางอย่างได้นะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าพูดกับลูกเนี่ยบอกว่า มากินข้าวแล้วถึงเวลาละนะครับลูกจะแบบมันยังไม่อยากกินนู่นนี่ใช่ไหม อย่าพูดอย่างนั้นนะฮะอันนี้คือเขาไม่มี choice เลยคือไม่มี control เลยเนี่ยนะฮะเขาจะงอแง แต่ถ้าบอกว่าอ้าวเนี่ยวันนี้มีไข่ดาวมีข้าวผัดมี แซนด์วิช จะกินอะไรเขามีเขาได้เลือกละเขามี control กับ choice ของเขานะฮะ มันจะง่ายกว่าที่ทำให้เขากินทำแบบนี้กับการเจรจางานก็ work มากทำแบบนี้กับ ทีมงานก็ work มากคือให้มันมี choice เกิดขึ้นนะครับ แล้วแล้วมันเกี่ยวเรื่องของการ control ชีวิตยังไงใช่ไหมเราจะมีความร่วมมือเข้ามามากกว่าใช้คำนี้แล้วกันเราจะสามารถสร้างความร่วมมือเข้ามาได้มากกว่าเยอะมากกว่าเพียงแค่เราบอกว่าเฮ้ยเธอต้องทำแบบนี้อ่านะครับคือถ้าเกิดว่าเราให้การควบคุมหรือ control กับอีกคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะฮะเราจะทำงานร่วมกับเขาได้ดีขึ้นเยอะมากแล้วงานมันจะราบรื่น สุดท้ายนะครับถ้าคุณอยากให้คนรอบตัวคุณตั้งใจทำงานให้คุณหรือว่า เขาคือคือถ้าอยากให้งานมันเดินดี smooth อยากให้ชีวิตมันดีเนี่ยนะฮะ อธิบายเสมอว่าทำไมก็ต้องทำเรื่องเรื่องนี้นะครับเราต้องทำเรื่องนี้เพราะอะไรหลายคนเนี่ยนะครับ ชอบคิดไปเองว่าเอ้ยอีกฝั่งหนึ่งเขาเข้าใจแหละว่าทำไมต้องทำ ไม่นะครับหลายครั้งอีกฝั่งหนึ่งไม่เข้าใจหรือเข้าใจก็เข้าใจผิดก็มีเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากที่ตัวเราเนี่ยนะครับควรจะต้องให้คำอธิบายเสมอว่าคุณทำเรื่องนี้ทำไปเพื่ออะไร และเพราะอะไรนะครับวันนี้เราพูดสิบเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับในเชิงจิตวิทยาจะเกี่ยวข้องกับงานซะเยอะนะครับแต่จริงๆมันมีเรื่องอื่นนะที่เราสามารถควบคุมได้นะครับเช่นเรื่องสุขภาพเรื่องออกกำลังกายเรื่องนอนเรื่องนู่นนี่ต่างๆนานานะครับสำหรับท่านที่ชมผ่าน YouTube นะครับแน่นอนวันนี้เรามีของแจกเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามี เซรั่มจากศรีจันทร์เอาเป็นขวดเต็มเลยนะฮะ สิบขวดนะครับสิบรางวัลด้วยกันนะครับมาคอมเมนต์กันหน่อยว่า ในสิ่งที่คุณในชีวิตคุณเนี่ย อะไรที่คุณอยู่ในมันมันเป็นสิ่งที่คุณพอจะควบคุมได้แหละแต่คุณยังยังทำได้ไม่ดีและอยากควบคุมเรื่องนี้ให้ดีขึ้นนะครับมีอะไรบ้างมาคอมเมนต์กันหรือว่าชอบไม่ชอบพอดแคสต์ตอนนี้ยังไงมาคอมเมนต์กันได้นะครับติด แฮชแท็ก mission to the moon นะครับแล้วเดี๋ยวสมมูลแอดมินของเรานะครับจะเลือกสิบท่านแล้วประกาศผลใน YouTube Community ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะฮะแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
พบกับรายการ สามพัน ศาสตร์ที่จะพาทุกคนมาท่องในโลกของสารพันศาสตร์ที่ว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ เจาะลึกคำถามเกี่ยวกับชีวิตของผู้คน และไขข้อข้องใจไปพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ออกอากาศทุกวันพุธเวลาสามทุ่มตรง รับชมได้ทางช่อง Mission To The Moon
สมัครสมาชิก Mission Club YouTube Membership นะครับราคาเริ่มต้นเพียงห้าสิบบาทมีสิทธิพิเศษมากมายเฉพาะสมาชิกเท่านั้นกดสมัครอ่านรายละเอียดได้ใต้คลิปเลยนะครับขอบคุณครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.